ไม่แน่ใจนะคะว่าราคา 5 ยูโรกว่าหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวต้องถามดูก่อนนะคะ ต้องถามดูก่อน แต่เราจะเอาไว้ก่อนนะคะ อันนึงจะเอาไปให้ญาตินะคะ เป็นงานในงานวันเกิดนะคะ อีกอันนึงเราก็จะเอาไปปลูกที่บ้านนะคะ จะเอาไปปลูกที่บ้าน เพราะว่าเขามีหลายช่อ แล้วเขาก็สวยด้วยนะคะ แน่ใจนะคะ นะคะ เราก็ไปต่อนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดู โอ้โห บอกแล้วว่าถ้าเข้ามาจะไปไม่เป็นเลยนะคะ ว้าว อันนี้ก็คือเขาทำเป็นรูปหัวใจค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นไหมคะ เขาทำเป็นรูปหัวใจนะคะ ก็ดอกออร์คิดีนะคะ หรือดอกกล้วยไม้นะคะ โค้งเป็นรูปหัวใจ เห็นไหมคะ เห็นไหม ส่วนอันนี้นะคะก็สีขาวครีม สีขาวนะคะ สีขาวผสมครีมเล็กน้อยนะคะ ดอกใหญ่ขึ้นมา อันนี้ก็สีม่วงนะคะ สีชมพูมีหมดเลยนะคะ หลากสีมากเลยนะคะ แล้วก็เขาก็มีใบที่ใหญ่นะคะ เขามีใบที่ใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ หนาแล้วก็ใหญ่นะคะ นะคะ เขาจะดอกหนานะคะ <coughs> อันนี้ไม่ทราบเนี่ย เขาเรียกว่า Glockenpflanzen นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นดอกอะไร เขาเรียกว่า Forellen Begonie นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นดอกอะไร จะแปลก็แปลไม่ถูกนะคะ ก็ตามนั้นเลยนะคะ ดอกเขาก็มีสีสันที่แปลกนะคะ แล้วก็จะเป็นจุดด่างๆบนใบนะคะ ก็จะเป็นจุดด่างๆที่บนใบนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ อันนี้ก็บอนเหมือนกันนะคะ โอ้โห ใบหนามากเลย ใบหนามาก ใบสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม ใบเขามีความหนาความแข็งแรงมากเลยค่ะ ส่วนต้นนี้เหมือนต้นไทรบ้านเราเนาะ เหมือนต้นไทรบ้านเรานะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Ice Blood นะคะ Ice Blood นะคะ ดอกไม้มีแต่สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลย โอ้ เราเห็นแล้วนะคะ อันนี้ต้นไผ่ Bergflamme นะคะ แล้วที่เห็นอีกนะคะ ก็คือต้นสับปะรดเล็กๆ นะคะ น่ารักมากๆ เลย น่ารักมากๆ เลยนะคะ ต้นสับปะรดนะคะ เราสามารถเอาไปทำเป็นไม้ประดับนะคะ ไม่ได้เอาไปให้กินนะคะ เป็นไม้ประดับก็คือต้นสับปะรดเล็กนั่นเองนะคะ สามารถซื้อไปปลูกได้นะคะ ในสวนเพื่อความสวยงามนั่นเองนะคะ ว้าว ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมดอกไม้นะคะ มุมดอกไม้นะคะ มุมดอกไม้สวยๆ งามๆ นะคะ ว้าว อันนี้ก็เป็นรูปชมพู่นะคะ รูปหมากชมพู่นะคะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นรูปตกแต่งนะคะ ของไทยเรานะคะ ของเอเชียเรานะคะ ไม่ใช่ของไทยนะคะ ของเอเชียเรานะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะคะ หลากหลายนะคะ ที่เขาไว้สำหรับตกแต่ง อันนี้ก็เห็นไหมคะ เขาได้มานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราไปชมดอกไม้สวยๆ กันนะคะ อันนี้คือดอกหน้าวัวนะคะ ดอกหน้าวัว ใช่ไหม ดอกหน้าวัวนะคะ สวยงามนะคะ ดอกสวยงาม วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาซื้อดอกไม้นะคะ แต่โอ้โห เล็กๆ นี่น่ารักจังเลย บอนสี น่ารักไหมนะคะ อันนี้บอนสีนะคะ บอนสีนะคะ เราก็มีบอนสีเหมือนกันนะคะ มีหลากหลายเลยค่ะ มีหลากหลายเลยนะคะ ต้นเล็กๆ น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ เราก็ไปเปลี่ยนกระถางนะ ถ้าเราจะซื้อเราก็จะไปเปลี่ยนกระถางนะคะ อันนี้เป็นบอนที่แปลกนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็แปลกนะคะ ว้าว สวยงามทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ อุ้ย ล้มแล้วจ้ะ ล้มแล้ว อันนี้ก็เป็นบอนสี แปลกค่ะ แปลก ใบเขาหดนะคะ อันนี้ใบเขาหด เป็นบอนสีไหม นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบอนอีกประเภทหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ สรุปแล้วเรายังไม่เอานะคะ เราก็จะเดินต่อนะคะ เราก็จะเดินต่อนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วไปไม่เป็นนะคะ สวยงามนะคะ มีแต่อยากได้นะคะ มีแต่อยากได้ โอ้ย <coughs> เรามาชมกล้วยไม้กันดีกว่า เห็นไหมกล้วยไม้ แต่ว่าข้างบนนี้ก็สวยงามนะคะ สวยงาม อันนี้เป็นกล้วยไม้สีม่วงนะคะ สีเหลือง สีขาวนะ สีขาวนะคะ สีขาวเพราะว่าสีเหลืองอยู่ตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลย ว้าว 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 เข้ามาแล้วก็ อดไม่ได้ ที่จะ โอ้ ว้าว เอ้ย เป็นช่อไม้ที่สวยงามมากๆเลยนะ เห็นไหม เยี่ยม <coughs> สุดยอดเลย ถ้าเข้ามาแล้วเห็นกล้วยไม้นะคะ ไม่อยากจะออกเลย เพราะว่ากล้วยไม้ เป็นคนชอบกล้วยไม้ด้วย แล้วก็หลากสีด้วยนะคะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นสีออกจะส้มก็ไม่ส้มนะคะ อมเป็นสี เขาเรียกอะไรอะ สีอะไรอะ สีส้มอมแดงนะคะ สีส้มจะอมแดงนะคะ ก็เลยกลายเป็นสีนี้นะคะ อันนี้ก็ออกสีเหลืองๆนิดนึงนะคะ ออกสีเหลืองๆนิดนึงนะคะ อันนี้สีขาวทั้งแถบเลยนะคะ สีขาวทั้งแถบเลยนะคะ ว้าว สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยนะคะ สีขาวสวยงามมาก เห็นไหมคะ เป็นช่อที่ใหญ่นะคะ เป็นช่อที่ใหญ่มาก เรากำลังหาของขวัญอยู่นะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะหาอะไรดีนะคะ ก็ อันนี้เราไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวนะคะ รอสักครู่นะคะ รอสักครู่